สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Tele ตัวนี้นะครับ เป็นกีตาร์ของผู้ชมในช่องนะครับที่ส่งมาให้ช่วยอัปเกรดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ Siam Music นะครับ ซึ่งผมเคยเห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับ เคยถามถึงว่าแบบกีตาร์ยี่ห้อนี้เป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมเองก็ไม่เคยจับไม่เคยลองนะครับ จนได้มีโอกาสมาลองจับก็ตอนนี้เพราะว่ามีคนส่งมานะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ตัวนี้คือเป็น สภาพ relic นะครับ เพราะว่าเจ้าของกีตาร์เนี่ยมีการนำไปทำมาเองนะครับ ก็คือแบบเขาทำเองนะครับ เพื่อแบบปรับ look ให้มันดูแบบดูเป็นกีตาร์เก่ามากขึ้นนะครับ body เนี่ยนะครับเป็นรู้สึกว่าจะเป็นไม้ basswood นะครับ ก็มีการ ทำสีแบบ metallic นะครับ ตัวนี้เป็นสี metallic สีแดงนะครับ แต่ว่าก็จะไปขัดนะครับให้แบบ มันมีร่องรอยการ relic นะครับ แล้วก็ ตัวคอนะครับเป็นคอเมเปิลนะครับ ซึ่งเจ้าของกีตาร์เองก็มีการนำคอไปทำสีใหม่นะครับ ให้มันเป็นสีเหลืองๆนะครับ แล้วก็มีการขัดนะครับตรง fingerboard ให้มันแบบเหมือนร่องรอยแบบการเล่นนะครับ ให้มันแบบดูเป็นกีตาร์เก่านะครับ ซึ่งมันก็ดูสวยงามดีนะ ผมรู้สึกว่า เจ้าของกีตาร์คนนี้ฝีมือค่อนข้างดีในการทำ relic นะครับ ค่อนข้างดูสวยทีเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็เป็นกีตาร์ Tele ที่อยู่ในงบประมาณสักช่วง สองถึงสามพัน บาทประมาณนี้นะครับ เคยเห็นผ่านๆนะครับ ซึ่งถ้าที่ลองจับดูนะครับ งานก็โอเคนะครับ shape คอเนี่ยค่อนข้าง ค่อนข้างพอดีมือครับ คือไม่ไม่เล็กแต่ก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากจนเกินไปครับ เป็นแบบ C shape กำลังดีติดติดมือหน่อยนะครับ เท่าที่ลองจับลองเล่นดูนะครับ แล้วก็มาลอง set up เนี่ยนะครับ รู้สึกว่าสัมผัสเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่างาน fret อาจจะมีแบบมีอาการติดติดบ้างนิดหน่อยนะครับ ปะปลายบริเวณแบบด้านในนะครับ จะมีแบบอาการติด fret ได้เห็นบ้างนะครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆก็สามารถเอาไปปรับ fret เพื่อแบบแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะครับ ส่วนลูกบิดนะครับก็เป็นลูกบิดแบบแบบเป็นทรงคล้ายๆพวกทรงวินเทจนะครับ คือเป็นหัวกลมๆนะครับ แต่ว่าด้านหลังก็จะเป็น pattern แบบปกตินะครับ คือไม่ใช่แบบว่าเป็น pattern วินเทจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกีตาร์ตัวนี้นะครับ อ๋อแล้วก็ตัวนี้เป็น Tele ที่ร้อยสายผ่าน ผ่านด้านหลังของหย่องนะครับ ก็คือไม่ใช่เป็น string to body แบบของ Fender นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการร้อยสายผ่านตัวหย่องนะครับ ซึ่งปกติผมเคยเห็นพวกกีตาร์ Tele ใน range ราคาประหยัดนะครับ ส่วนมากจะ ใช้เป็นแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้โอเคนะครับ ส่วน part ที่นำมาอัปเกรดวันนี้นะครับ ก็คือเป็น Pickup นะครับของ Homeland ที่เป็นรุ่น Telecaster นะครับ คือก่อนหน้านี้มีหลายๆคนนะครับที่เคยถามถึงว่าแบบถ้าจะหา Pickup Tele นะครับในงบประมาณแบบราคาประหยัดจะเล่นตัวไหนดีนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ยังหาไม่เจอเพราะว่าแบบก็ไปเห็นของแบบ Wilkinson หรือพวกอะไรต่างๆ มันก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ คือแบบราคาสักแบบหลักร้อยนะครับ หรือว่าหลักพันนิดๆเนี่ยยังหาไม่เจอจน จนตอนนี้ก็คือไปหาเจอตัวนี้นะครับ เป็นของ Homeland ตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปนะครับ นะครับ สั่งมาจาก Shopee นะครับ ชื่อ Homeland Alnico V นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ Pickup นะครับ Tele ที่ เป็นแบบเรียกว่าเป็นเป็นฝาเปลือยนะครับ ก็คือแบบ Pickup ตัวหน้าเนี่ยจะไม่ใช่แบบฝาเหล็กแบบปกตินะครับ ก็คือจะเป็นฝาเปลือยแล้วก็จะเป็นตัวฝาที่เป็นเป็นสีใสนะครับ จะมองเห็นทองแดงด้านในนะครับ ทองแดงตัวนี้เป็นทองแดงสีม่วงนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นประเภทอะไรนะครับ แต่ก็เป็น Pickup แบบ Alnico นะครับผมซึ่งตัวนี้ใช้แม่เหล็กแบบ Alnico V นะครับ output นะครับอยู่ที่ตัว neck เนี่ยอยู่ที่ สิบ เค นะครับ สิบจุดแปด เค นะครับ แล้วก็ตัว bridge เนี่ย เจ็ดจุดแปด เค ซึ่งมันจะค่อนข้างแปลกนิดนึงเพราะว่าตัว bridge เนี่ยปกติแล้วมันจะค่อนข้างแรงกว่าตัวหน้า เพราะว่าตัวหลังเนี่ยมันจะรับเสียงนะครับรับการสั่นได้น้อยมากกว่าตัวหน้านะครับ ซึ่งปกติเนี่ยตัวหน้าเขาจะทำ output มาน้อยกว่า แล้วตัวหลังเนี่ยจะชดเชยให้มันแรงขึ้นนะครับ แต่ว่าผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นปัญหาของ Tele ที่ว่าตัวหน้าเนี่ยชอบเบากว่าตัวหลังนะครับ ก็คือถ้าเป็นกีตาร์ทรง Strat นะครับ เราจะมักจะเจอปัญหาที่ว่าตัว bridge นะครับตัวหลังเนี่ยมันเบากว่าตัวหน้านะครับ แต่ว่า Tele เนี่ยเราจะเจอปัญหาบ่อยมากก็คือตัวหน้าจะเบากว่าตัวหลังค่อนข้างมากๆนะครับ ตัวนี้ก็เลยทำ output ของ Pickup ตัว neck มามากกว่าตัวหลังนะครับ แล้วก็ผมก็ลองเล่นดูเนี่ยพอ setting นะครับให้ตัว balance ของ output เนี่ยมันมันเท่าๆกันนะครับ เสียงมันก็ค่อนข้าง balance แล้วก็ฟังออกมาดูดีนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็นวงจรก็ใช้ตัว pot full size นะครับที่เป็น pot จีนนะครับ แต่ว่าเป็นก็เรียกว่าเป็นเกรดที่ดีขึ้นกว่า pot ทั่วๆไปของกีตาร์ราคาประหยัดหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ selector สามทางทรงวินเทจนะครับ แล้วก็เดินวงจรด้วยสายไฟวินเทจนะครับผมก็มานี้ครับสำหรับการอัปเกรดตัวนี้นะครับ ใช้เงินไปประมาณสักช่วงพันนิดๆนะครับผมก็คือจะมี Pickup นะครับเซตนี้มันประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับรวมค่าส่งประมาณสัก พัน นะครับแล้วก็จะมีพวก pot นะครับพวกสายพวกสายไฟนะครับ selector ก็ประมาณสักประมาณสักสี่ห้าร้อยบาทนะครับรวมๆกันประมาณสักช่วง พันห้าร้อย นะครับสำหรับการอัปเกรดตัวนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะไปลองเสียงให้ฟังครับว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ Pickup Tele นะครับในราคาประหยัดตัวนี้นะครับผมผมจะลองเล่นจากเสียง clean ก่อนนะครับเริ่มจาก Pickup ตัว neck ก่อนนะครับแล้วก็จะไล่ไปหา Pickup ตัว bridge นะครับผม ก็เป็นเสียง clean ของตัว neck นะครับ เสียงเขาค่อนข้างฟังออกมาดูดีนะ มันมีความคมชัด มีความ bright ความใสที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็พอมาเป็น output แบบ สิบ เค เนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมันค่อนข้างหนานะครับฟังออกมาดูสมบูรณ์กว่า Pickup Tele ที่เป็นแบบ output vintage มากๆนะครับ เพราะว่ามันจะเจอปัญหาเรื่องของเสียงที่มันค่อนข้างเบา แล้วก็เสียงจะลดในเรื่องของความคมลงครับ แต่ว่าตัวนี้เสียงค่อนข้างคมชัดดีนะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็ setting ที่ใช้วันนี้นะครับจะเป็นตัว Simon Iridium นะครับ เลือกเป็นโมเดล Amp Fender นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเสียง clean ต่อมาจะลองเล่นตัวผสมครับระหว่างตัว neck กับตัว middle นะครับเอ่อโทษทีครับเป็นตัว neck กับตัว bridge นะครับ ตัวผสมก็จะประมาณนี้นะครับ จะมี character ความเป็น Tele ที่ค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะครับ เรื่องของความแบบเนินๆความเด้งๆทแวงๆแข็งๆนะครับผม ต่อไปสุดท้ายนะครับจะเล่น Pickup ตัว bridge นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ Pickup ตัว bridge นะครับ ก็มีความพุ่งๆคมๆนะครับ ตามสไตล์ตัว bridge ของ Tele นะครับผม คือมีความ hot นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปจะไปลองตัวที่เป็นเสียงแตกนะครับ จะใช้ตัวเสียงแตกแบบ Tube Screamer ครับในการทดสอบนะครับผม จะเริ่มลองจากตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไล่ไปหา Pickup ตัว bridge นะครับผม โอเคนะครับ ต่อไปจะลองตัวผสมระหว่างตัว neck กับตัว bridge นะครับผม ตัวกลางนะครับก็คือตัวผสมเนี่ยก็คือมี character ความเป็น Tele ชัดเจนอย่างที่บอกไปนะครับ ก็เสียงค่อนข้างดีเลยนะครับ สุดท้ายครับจะไปเล่นตัว Pickup ตัว bridge นะครับผม โอเค เสียงค่อนข้างดีนะครับ มีความพุ่งนะครับ ตอบสนองเสียงแตกได้ดีเลยนะครับ กินเสียงแตกดี พุ่งคมชัดเจนดีนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ กับงบประมาณของ Pickup นะครับ ราคาสักแบบประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองกับเสียงแตกที่ gain เยอะขึ้นหน่อยนะครับ ผมใช้ตัว Timmy Overdrive นะครับ boost ด้วย แปดศูนย์แปด นะครับ หรือว่า Super Gamer นะครับผม โอเคนะครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับสำหรับงบประมาณนะครับที่ modify กีตาร์ Tele นะครับในช่วงสักงบแบบพันต้นๆนะครับประมาณสักพันสองพันสามวันนี้ครับรวมสายกีตาร์ชุดใหม่ก็ประมาณสักพันห้านะครับผมก็เสียงผมว่าค่อนข้างโอเคนะส่วนตัวผมค่อนข้างชอบนะครับมีความ bright ความคมนะครับมีเสียงที่ค่อนข้างกินเสียงแตกได้ค่อนข้างดีครับเล่นแบบแรงๆค่อนข้างได้เหมือนกันนะครับถือว่าเสียงดีเลยใช้ได้นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็คงจะมาแนะนำแนวทางนะครับในการ modify กีตาร์ Tele นะครับในงบประมาณสักช่วงราคาประหยัดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคนที่อยากได้ลิงก์อยากได้ part สั่งของครับก็สามารถทักเข้ามาใน inbox ได้นะครับหรือว่าเดี๋ยวผมจะลองแปะลิงก์นะครับในช่องคอมเมนต์ไว้ให้นะสำหรับตัว Pickup หรือว่าตัวอื่นๆนะครับผมส่วนวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ